สวัสดีพี่น้อง มาพอกันในเสาร์วันที่ 18 กันยายน 65อ่ะสปอบ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้มาลุ้นมาติดตามมึงเด้อจ้าว่าสาวป๊อบสิมานบ่
เอามาหลุนมาติดตามกันพี่น้องเอา มาแต่เสามาแต่เสาพี่น้อง
ดอกเหล็กแหกมันเป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเด้อพี่น้อง
เด็กเป็นหมู่เลยเนาะ
แม่น แม่นเบิดเลยแถวนี้
เอา
ดอกไงเห็ดตุ
ดอกพวงงามพี่น้อง
แม่นอยู่ เฮ้ยล่ะพี่ดอก
สองดอก
งามเนาะ แล้วจะอู้เขาบ่ได้
อีกดอกหนึง เป็นหมู่เลยเนาะ
แม่นเป็นหมู่เลย เขามากับพอรถพี่น้อง
อยู่บนจากดอก
ดอกเดียว ดอก
แบบงามเลยพี่น้อง ดอกนี้แห้งคักพี่น้อง
ไป ตูนทางพี่น้องขาเป็นขาพี่น้อง เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
เอาใดบ่นะสปอบ
ได้ ได้เห็นดอกหน่อยมันบ่หัน
ดอกหนึ่งมันเป็นเสือแล้วบ่
ตัวนี้เป็นเสือ
เอาพอกันอีกคือเก่าพี่น้อง กับเพิงแดง
เพิ่งแดง ขาที่ตะปุอยู่พี่น้อง
เพิงแดงดอกงามๆพี่น้อง
เออ งามดีเนาะขายาวอากาศเลยขาเอ้ย
เอาอีกดอกหนึ่ง แบบงามเลย
ดอกนี้เอาเลยเนาะ
ถ้าถือมีดแล้วบ่ใหญ่เลย
แม่นถ้าถือเหม็น
เพิงแดงเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันเป็นตุ๊กตาเนาะ
ดอกหนึ่ง ไหมเป่งเพิ่น
โอ้ย
ขาเหยาวตัวละเนาะ
โอ้ขายาว
ดอกมีแต่ดอกงามๆเนาะ
อุ้ย ส่งคือเนาะตะนามาแต่เสา
มาแต่เสามาแต่เสาพี่น้อง
แม่น
ดอกหนึ่ง
โอ้ยว่าเป็นตุ๊กตาขาคน
บังในเด้อพี่น้อง
ดอกนึง โอ้ย <laughs> พี่
เป็นดอกหนึ่ง
เก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้อง
หมู่นี่บ่มันสี่ห้าดอกแล้วเนาะ
แม่น
ดอกหลงเพิ่นพี่น้อง ฮะเพิ่งน้ำอ้อยเด้อพี่น้องบัน ดอกพวงงามเลยเนาะ
แม่น กำลังแกงแสบ
แกงหวานเด้อพี่น้อง
แม่น
ต้นสองดอก
พี่น้อง
เอา สีนี่งามขนาดพี่น้อง
ไงแต่คนสีมันอยู่เป็นแปลนกับมันพี่น้อง เพิ่นพาวาได้ล่ะ
จากสีหวานคือเพิ่นบอมบ่
เฮ้ยมันคือเก่าคนมัน แน่ตะนะเป็นเงาเป็นเงาเลย
แบบงามเลยเนาะ
แม่น
เอาดอกงามๆ
ขาเนาะ ขาใหญ่แฮง พี่แม่นหมดเลยตะนะ นี่แต่เห็ด
สามดอกเนาะ
แม่น
ดอกหนึ่งพี่น้อง
พี่ โอ้ยขาเป็นขาพี่น้อง
ขาแบบใหญ่เลยเนาะ
เก็บเห็ดน้ำแม่นเก็บเห็ดน้ำสาวป๊อบเด้อพี่น้อง
เห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง แต่ว่าถือฝนพี่น้อง เนาะเพิ่งขลายพี่น้อง
ดอกงามเนาะ ไอ้ ขาเป็นขาพี่น้อง เฮ้ยดอก งามแม่งพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆแม่น
ขาแบบใหญ่เลยเนาะ เห็ดลังสำเด้อพี่น้อง
ตุ่มๆเด้อจ้ะ
เอาได้ป่ะนี่
ได้แต่ว่าอันนั้นมักห้อยกินขาเพิ่น
เอาเห็ดดอกพี่น้อง บานแข็ง
นักสัมจ้ะพี่น้องดอกนึง
สีสันงามขนาดเนาะ
แม่น
เพิ่งข้ามดอกนึงพี่น้อง
ข้ามดอกนึงจ้า
เพิ่งขลายอีกดอกนึงพี่น้อง
กำลังเนาะ งามๆ ต
ดอกงามๆเลย
ุ่มๆเลย โอ้เพิ่นขาวดอกนึงจ้า โอ้ยดอกพี่น้อง เพิ่นขลายเด้อพี่น้อง
เอาคูเลยบ้านนี้
เอ้ยหมู่
หัวสนกันอยู่เนาะ
แม่นหมู่เดียวกันแน่เนาะกับหมู่หันเนาะ
แม่น
โอ้
เนาะว่ามันสองดอกพี่น้อง
<laughs> สามดอกเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ อยากได้ดอกรุ่นนี้ล่ะตะนะมันจังอันนี้ดอกนึงโอ้ยบักห้อยเอาไปตัวครึ่งนึง
เพิ่งแดงพี่น้อง
เรือบักหอย พี่ดอกนึง โอ้ยได้แต่หัวตัวนี้
เอาบ่ได้เนาะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอาไว้แต่เป็นเสื้ออีกดอกนึงพี่น้อง
เป็นหมู่เดียวกันเลยพี่น้อง เพิ่งน้ำอ้อยจ้า ก็พอได้เก็บได้เล่มไปเรื่อยๆเนาะ
ดอกแบบงามเลยพี่น้อง
น้ำอ้อยจ้าพอไปเรื่อยๆนี่
ติดฝนว่ามันเอาน้ำมันสโลมมาเนาะ <laughs> เหลี่ยมเลย
โอ้ยพอได้เก็บได้เล่มนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้เอาเลยเนาะ
เห็นไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
โอ้บ่ได้เลยได้แต่หัวมัน ส่งคือสิมานนี่เด้อพี่น้อง
ถ้าดอกหลงเพิ่นกับดอกใหญ่ดอกงามพี่น้อง
แมน พี่
ดอกเขาเจ้าบ่เห็น
เหลือเนาะมันคนหลาย ก็พอได้เก็บได้เล่มไปอยู่
ผึ่งขาวพี่น้อง ดอกขาวๆใหญ่ๆอวบๆ ดอกงามๆพี่น้อง
ขาเป็นขา
เผิงเลือดเผิงขลายเนาะเอื้อนได้หลายซื้อ
แม่น ดอกหนึ่งจ้า
เฮ็ดติดฝนสีสิบ่ค่อยปานใดเนาะ
บ่ แม่นแต่ว่ากระบานแข็งอยู่เด้
สีจะ บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องติดฝนมื้อนี้ ดอกเนาะ
หนีไปจากของแดงบ่ได้บ่ตะนะ บ่จะบ่นำของแดงยังมาได้อีกนี่เนาะ
สีหามือเนาะ
แม่น
น้ำเผิงแดง
ดอกหนึงจ้ะ ขาตันเลยล่ะ
เผิงข้าวเผิงไข่พี่น้อง
ได้เก็บได้เล่มไปเรื่อยๆเนาะ พี่
ถ้าเฮ็ดเผิงออกก็บ่เห็นเฮ็ดดอกเนาะ
แม่น
ถ้าเฮ็ดเผิงออกก็
ดอกนึงจ้ะ
เฮ็ดดอกก็หายไป เอา
ส่งคืออยู่เด้อ
ก็พอได้เก็บได้เล่มอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหมู่เนาะ
บ่เป็นหมู่
ออกมอง
ห่างๆแต่ว่ากะพอได้เล่มไป
ละดอกสองดอก เฮ็ดดอกพี่น้อง เฮ็ดถือฝนดอกสิบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฮะเฮ็ดข้าวแป้งพี่น้อง
ดอกโอ้ย
เอาได้อยู่บ่
บ่ได้แล้ว
ฮะบ่ได้ก็เป็นเสือต่อไปพี่น้องเอาเฮ็ดดอกพี่น้อง ติดฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้ น้ำจนไหลทางพี่น้อง เอาแนวนอนบ่ได้พี่น้อง ฝนแห้งอยู่ป่าแทบตกแทบทุกมื้อพี่น้อง บางทีเฮ็ดเกิดมาแล้วก็ยุบไปก็ว่ายไป เผิงขลายพี่น้อง ออกดอกเดียวเนาะ
เผิงขมิ้นจ้าเป็นเผิงขมิ้นเผิงเหลืองเผิงขสัตว์เนาะ
เอิ้นในหลายชื่อพี่น้อง เฮ็ดลังสำพี่น้อง
ดอกนึงจ้า
ดอกแบบงามเลยเนาะ
แม่น
เผิงแดงดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย แห่หางแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ พี่
ออกหมองละดอกสองดอกเนาะ
แม่น
นะผลดอกหนึ่ง
ดอกนึงจ้ะ
เผิงเขาหน่อยพี่น้อง
สองดอกเนาะ
ออกหมองละดอกสองดอกพี่น้องบ่เป็นหมู่
เผิงขาไล่ดอกนึงจ้า
เอา บ่สิไปไม้สองสิข้ามน้ำได้บ่ล่ะพี่น้อง
ปลามากเนาะ
น้ำปลามาพี่น้องฝนแห้งเมื่อคืนนี้ มาแบบแห้งเลยเนาะ
ถามบ่ได้แล้ว
อย่ามันขามน้ำบ่ได้อยู่พี่น้องมื้อนี้ ครับเผิงข้าวเผิงไข่พี่น้อง
เห็นห่างๆเด้อ มื้อนี้บ่คือมื้อวานเนาะ
ไม้ซ้อนกับไปบ่ได้พี่น้อง
<laughs> น้ำท่วม
น้ำท่วมทาง
ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า โอ้ยอยู่ในเหงาใหม่เด้อพี่น้อง
จักดอก
ดอกนึงแต่ว่างามนะขาใหญ่
เผิงข้าวลายสองดอกพี่น้อง
ตุ่มตุมิอยู่พี่น้อง
เหี่ยงกันเลยเนาะ
แมน งามเลยผึ่งขาวพี่น้อง มื้อนี้สาวปอบเก็บเห็ดผู้เดียวเด้อจ้ะ ตานาเพิ่นเอารถลงไปไว้อยู่
เผิงแดงอีกสองดอกพี่น้อง
เขาดอนได้บ่ฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> บ่ดอนบ่เคยมา
เขาไม้สองขวมนำบ่ได้พี่น้องอีกดอกหนึ่งดอกงาม
โอ้ย มันเขายาก
ๆอีกดอกหนึ่งดอกงาม
ไม้สองอย่าถามหาพิกัดกับสาวปอบเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวปอบบ่ฮู้ว่าอยู่แจใด
อีกดอกหนึ่ง
เฮ้ย
ดอกลงเพิ่นเนาะ
บินมาคือนกเจ้าหลงป่ากับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย
อาศัยยางน้ำทางก่อนพี่น้อง
แม่น
เอ้ามีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
เอาเลยพี่น้องบ่ฮู้ป่าก็แต่ว่าก็ฮู้เฮ็ดอยู่เด้อ
หุ่นดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกหนึงเนาะ
เอาดอกแบบงามพี่น้อง
เฮ้ย ขาดสิมานเด้อพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็มานได้คนมาน
สี่ดอกพี่น้อง
งามเนาะ
มีแต่ดอกงามเอาเก็บ เก็บ เก็บทั้งหมดก่อน
เฮ้ย มันสิมาน
ไม้นี่บ่เคยมาจากเทื่อพี่น้อง
บ่เคยเขา
ย่างไกลทางบ่ได้
<laughs> ย่านหลงพี่น้อง แต่ว่าก็มานอยู่
เขามาก็เห็นเลยเนาะ
แม่น
เฮ็ดดอกอีกดอกหนึงพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้เก็บเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข้ามน้ำก็บ่ได้พี่น้อง ดอกแบบงามเลยพี่น้อง
เฮ้ย
ดอกหลงเพิ่น
ดอกหลงงามจังเด้ดอกหลงก็ได้
อีกดอกหนึ่งดอกงามๆพี่น้อง
เอ้ย โอ้งามเนาะ
แบบงามเลยเนาะ
โอ้ย
เอาได้บ่ล่ะ
ได้บานแข็งอยู่
ติดฝนเนาะ
มันติดฝนซื่อๆสองดอก
ได้บ่คันบ่ได้ก็เฮ็ดเสือ
ได้
เฮ็ดปวกพี่น้องมัน
เอ้าพี่น้อง
ออกแนวใดเนาะ
ออกแนวใดจังซี่ เฮ็ดปวกหยังล่ะนี่ฮะปวกจิกบ่
เห็นจากดอก
สามเห็นดอก
ดอกนี้ เอาได้อยู่บ่
ได้มันถึกฝนซื่อ
ติดฝนเนาะ
ไปหาหมูในบ้านเนาะพี่ พี่
เอาฝนดอกหนึง เอาเก็บเลย อีก3ดอกพี่น้อง
ถอดไปเลยเนาะ โอ้ถอดบ่ได้
บานจนห่วยเนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นว่าบานห้วยเด้ อันฝนตกแห้ง
ฝนแห้งพี่น้องเมื่อคืน
โอ้ยคนสิมานพี่น้อง
เอา
โอ้ยพี่น้องเป็นตาเสียดายแห้ง
เอาจังได๋ล่ะ
ได้ดอกเดียว
เอา ม้วนนี้ก็ไว้เป็นเสื้อ เอา พวกโจรฝนพี่น้อง
ดอกนึงจ้ะ
เอาเฮ็ดดอกหนึ่งพี่น้อง ติดฝน โอ้ยดอกแบบใหญ่แบบงามพี่น้อง
เห็ดกอแดงจ้า
บ่เห็นลายมือเนาะ
บ่เห็นมันเริ่มว่ายแล้วเด้
เพิ่งนกยูงอีกเครื่องนึงพี่น้อง มอนดอกนึงนี่อีกเครื่องนึง
เครื่องนึงเครื่องเป็นเครื่องพี่น้อง
<laughs> อีก2ดอกพี่น้อง
อันตัวนี้แม่นบักหอยบักหอยกิน
เอา ตัวนั้นคือลมไปทานะ
บักหอย ตัวนี้ได้อยู่
เฮ็ดติดฝนเนาะ
แม่น
ฝนแห้งพี่น้องเมื่อคืนดอกนึงพี่น้อง
ออกห่างๆเนาะเห็นห่างๆแม่น
เห็นหมองละดอกสองดอกเนาะ สำหรับคลิปวันที่18กันยายน65พี่น้อง ก็คือสิได้ลากลับบ้านนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมันก็เป็นเห็ดเผิงแดงเห็ดเผิงขะลายเห็ดปวกน้อยหนึงพี่น้อง เห็ดปวกนี่ถ้าพอแต่เมื่อวานนี่คือสิงามพอดีพี่น้องสป๊อป
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวป๊อบกัตนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อค่ะชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวป๊อบกัตนานำเด้อจ้า
ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเนี่ย คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับผม